ในแต่ละปีเนี่ยพี่
ครับ
มีการเปลี่ยนรูปแบบแบบในการแสดงบ้างไหมครับ
อ๋อนี่ฮะก็อย่างที่แจ้งเมื่อกี้เนาะเราจะมีการพัฒนากิจกรรมทุกปีเนาะอย่างปีนี้เรา
อ่าฮะ อืม
พุ่งไปเรื่องของคริสตัลอ่าปีนี้เป็นปีคริสตัลเนาะ
อ่าฮะ อืม
ปีหน้าก็จะมีกิจกรรมที่เป็นประจำธีมแต่ละปีถัดไปอย่างปีก่อนหน้านี้เราก็จะเน้นเรื่องของ
อ่า อ่าฮะ
อัตลักษณ์
ครับ
ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอัตลักษณ์อะไรที่เป็นจุดเด่นของแต่ละภูมิภาคของตัวเองนะครับ
อืม อืม
ทั้งโชว์ทั้งแลบก็จะมีการปรับเรื่องด้วย
แล้วธีมต่างๆที่ที่คิดขึ้นมาเนี่ยครับเราอ้างอิงจากอะไรพี่
ครับ ก็หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของปีสากล
อืมครับผม
ของวิทยาศาสตร์ซึ่งปีนี้เขาจะคิดทุกปี
อ่าฮะ
เขาจะมีกำหนดมาแล้วทุกปีว่าปีนี้จะให้เป็นปีผลึกปีนี้เป็นปีเคมีปีนี้เป็นปีน้ำเออโอ้เขากำหนดเป็นของเออเป็นหน่วยงานของยูเนสโกเลยเป็นคนกำหนดไว้นะครับเราอิงตามนั้นเลย
อืม อืมทางกระทรวงเขาจะกำหนดมาให้ หรือเปล่าฮะ โอ้โห อืมก็คือจะเรียกได้ว่า
นะครับเป็นปีสากลวิทยาศาสตร์
international เหมือนกัน
ถูกต้องก็คือจะให้น้องๆเห็นภาพกิจกรรมด้วยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสังคมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้มีเฉพาะสังคมไทยนะอ่า
อืม อ่าฮะ อืมอ่าฮะ
สังคมโลกเราเรื่องเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่าครับ อืมแล้วแล้วแล้วอย่างนอกเหนือจากการกำหนดจากทางยูเนสโกแล้วเนี่ย
ครับ
เราเรามีการคิดธีมเองเฉพาะด้วยไหมครับ
ถูกต้องครับก็อย่างปีของยูเนสโกเขาจะมีทุกปีใช่ไหมครับอพวชเองก็จะมีแต่ละปีเนี่ยแต่ละธีมเปลี่ยนไปเนี่ยอย่างเช่นโชว์เนาะปีนี้เป็นเรื่องไฟปีก่อนนี้เราเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียง
อืม ครับ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม
ปีก่อนนี้ก็เรื่องแสงเรื่องแรงดัน
อ่าฮะ
ทำไมถึงเอาเรื่องพวกนี้ก็เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะครับก็พยายามชูประเด็นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ๆตัวเนาะไม่ใช่เรื่องอะไรยากต้องมานั่งท่องสูตรเปล่าเลยเนี่ยแค่เดินออกไปก็วิทยาศาสตร์แล้ว
อืม อืม อ่าฮะ อืม อ่า
ประมาณนั้นครับ
อืมก็ให้เอ่อน้องๆได้สัมผัสได้ง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ
ถูกต้องครับ
อืมแล้วที่ผ่านมาครับ
ครับ
ได้รับการตอบรับอย่างไรบ้าง
โอ้ก็ตอบรับดีเลยครับบางที่นี่ก็
อืม
มากันห้องประชุมไม่พอครับ
อ่าฮะ อืม
ครับก็มีครับก็มีแต่ว่าจริงๆเลยอยากให้มีระบบการจองเพราะว่าพอคุณครูจองเข้ามาใช่ไหมครับจะได้เตรียมการต้อนรับได้แต่บางทีอาจจะต้องขออภัยอาจารย์นิดนึงเพราะว่ามากันเยอะจริงๆเนาะต้อนรับไม่ทันเลย
อ่าฮะ อืม อืม
แน่นก็อาจจะได้กิจกรรมไปได้ไม่ครบนะครับครับ
อ่าฮะ อืมมีไหมครับที่แบบน้องๆแบบมาบอกว่าไปโรงเรียนหนูบ้างอะไรเงี้ย
มีครับมีครับแต่ว่าก็โดยส่วนใหญ่ในการเลือกสถานที่นะครับก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มอย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือหนึ่งคือจะเลือกเป็น
อ่าฮะ ครับ
center นิดนึงเนาะเพื่อให้โรงเรียนอื่นมาได้เพราะว่าเวลาโรงเรียนอื่นเข้ามาเนี่ยมากันเป็นพันเลยเนาะถ้าไปจัดโรงเรียนน้องแต่ว่าโรงเรียนน้องๆอาจจะรับพื้นที่ได้ไม่มากนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาได้ใช่ไหมครับก็จะเลือกพื้นที่หนึ่ง
อืม อืม อ่าฮะ อืม อืม
กับอีกสองก็คือไปโรงเรียนที่ออกค่อนข้างค่อนข้างห่างหน่อยห่างเมืองห่างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเวลาเข้ามาถึงตัวเมืองก็เข้ายากก็จะพุ่งออกไปครับ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม แล้วมีมีแบบว่าพอมาชมแล้วประทับใจมากไม่อยากกลับบ้านเลยหนูขอเกาะไปจังหวัดอื่นด้วยไหมคะอะไรเงี้ย
มีครับแต่ส่วนแต่แต่ส่วนใหญ่ได้แค่พูดครับทำจริงไม่ได้ครับ
<laughs> มีด้วย อ๋อ
<laughs> ส่วนใหญ่พอกลับไม่ได้ก็มาร้องไห้บอกให้ตามอาจารย์ให้หน่อย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้นไปโอเคครับอันนี้ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับน้องๆหนูๆนะครับแล้วอ่าอย่างคิวตารางต่างๆที่เอ่อทางคาราวานวิทยาศาสตร์เนี่ยครับจะไปจัดแสดง
ครับ ครับ
สามารถไปเช็คได้ที่ไหนครับ
จริงๆเช็คง่ายมากเลยครับก็ถ้าเอาแบบสบายๆก่อนก็ไปที่เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของอพวชเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอทเอ็น
อืม
เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือถ้าไม่สะดวกปกติใช้ Facebook ก็มีแฟนเพจอยู่ครับแฟนเพจของคาราวานวิทยาศาสตร์อพวช
อืม อ่าครับ อ่าฮะ อืม
ภาษาไทย search ไปได้เลยครับ
อ่าฮะ
ไม่เจอนะครับ
ก็จะ โอ้
เจอครับเจอเจอ
ต้องเจอสิพี่แหม
เจอเจอเจอครับเจอแล้วก็ในเฟซคาราวานนี่คือนอกจากมีตัวตารางงานแล้วเนาะจะมีเรื่องของภาพกิจกรรมด้วยว่า
โอเคครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อืมว่าเคยไปทำที่ไหนมาอ่า
คาราวานไปไหนมาเคยไปไหนมาเจออะไรบ้างมีภาพกิจกรรมยังไงน้องๆอาสาสมัครเป็นยังไงทีมงาน
อืม อ่าฮะ
staff เป็นยังไงเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกมีหมดเลย
อืม อ๋อก็เข้าไปอ่านไปเปิดดูได้นะทำการศึกษาก่อนที่จะคาราวานนี้จะไปถึง
ใช่ครับ ใช่อาจจะไม่แน่ใจเอ๊ะคาราวานเป็นยังไงนะอะไรนะครับเข้าไปเก็บข้อมูลก่อนได้
อืม อ่าฮะคาราวานคล้ายๆคาราบาวหรือเปล่า
ครับ อ่าใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับผมครับ
<laughs> โอเคครับผมสุดท้ายนี้ครับ
ครับ
ให้พี่เอช่วยเชิญชวนน้องๆหน่อยครับผมในการที่จะมาดูเอ่อคาราวานวิทยาศาสตร์ในคราวหน้าเนี่ยควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรยังไงครับ
ครับ อ๋อจริงๆก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับก็
อ่าฮะ
ทางคอพวชคาราวานวิทยาศาสตร์เนาะก็เปิดต้อนรับน้องๆอยู่แล้วนะครับก็
ครับ
ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเตรียมใจมานะครับเตรียมความสนุกมาเลยคิดว่าเราไม่ได้มาเรียนรู้เรื่องยากๆเนาะ
อืม อ่าฮะ ครับ
เรามาเปิดประสบการณ์เรียนรู้ของเราก็เพราะนั้นเต็มที่อยากมาสะกิดคุณครูคุณครูครับคุณครูมีคาราวานที่นี่
อืม อ่าพาหนูมาหน่อย
พาหนูมาหน่อยอ่าคุณพ่อคุณแม่ว่างคุณพ่อคุณแม่พาหนูมาหน่อยนะครับมาได้เลยเพราะว่า
อ่า อืม
ทั้งหมดกิจกรรมที่พูดมาตั้งแต่ต้นมีนิทรรศการกิจกรรมฟรีหมดเลย
อ่าฮะ อืมอ๋อแสดงว่า
นะครับ ฟรีหมดเลย
ไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นที่เปิดให้ชมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ประชาชนทั่วไปใครที่สนใจต่างๆมาได้เลย
ใช่ครับกลุ่มครอบครัวบางครอบครัวก็สนใจเนาะก็
อืม อ่าฮะ
ให้น้องๆหยุดเรียนมาก็พามาดูก็มีครับอ่าเพราะนั้นก็ค่อนข้างเปิดได้กว้างมากเลย
อืม อืม อ่าฮะ ครับพี่เอครับพรุ่งนี้นี่คือเปิดวันเปิดงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันแรกเลยครับ
โอ้โห ก็ยังไงก็ขอให้น้องๆนะครับมาชมกันเยอะๆพี่
อ๋อครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะแอบมาดู
จริงเหรอโอ้ยมาไม่ต้องแอบมาก็ได้
<laughs> มามามาชมได้เลยใช่ไหมครับโอ้โห
<laughs> มาชมได้เลยครับมาชมได้เลยครับ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพี่เอ
ครับผม ได้ครับเจอกันครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอครับผมที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับผมครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมติดตามครับคราวหน้าครับผมก็จะนำเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับคาราวานวิทยาศาสตร์ครั้งนี้นะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมแน่นอนครับผม
แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนของเรานั้นคงมีไม่เพียงพอนะครับถ้าเราจะต้องเดินทางไปถึงแหล่งเรียนรู้อย่างเช่นไปที่อพวชที่ปทุมนะครับเราก็คงจะลำบากและไปได้น้อยนะครับแต่ถ้าถ้ายกแหล่งเรียนรู้มามาถึงที่ตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้มากกว่า
ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ได้วิธีการจัดการเรียนการสอนแนวใหม่ ซึ่งเราก็อาจจะ จำนะคะจดจำหรือ ดูวิธีการสอนกิจกรรมเหล่านี้นำไปสอนนักเรียนไปใช้ในห้องเรียน
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ สาม วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่สองนะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับเทคโนธานี ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเจ็ด เก้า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  นะครับ ต่อ สองหนึ่งสองห้า และ สองหนึ่งศูนย์สาม วิธีที่สามนะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ